สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ หรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะฮะ สวัสดีวันฝนตกนะครับผม อยู่กับผมกับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ <laughs> คลิป ถ่ายคลิปถ่ายคลิป มันมันไม่ชัด <laughs> มันไม่ชัดก็เลยเปิดกระจกออกให้ชัดนะครับผม นี่ฮะถามว่ามันไม่เลอะหมดเหรอ ก็แค่สิบวันนาทีนะครับ มันคงไม่กระเด็นมาหรอก <laughs> เดี๋ยวจะลงอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ ความลึกอยู่ที่ประมาณสิบ สิบสอง สิบสามมั้ง นะครับ ประมาณสิบกว่าเมตรอะไม่รู้สิบเท่าไหร่ น้ำออกดีมากนะครับ ดูน้ำไม่ขึ้น เดี๋ยว เขาไปเอาลูกน้องสวนมาช่วยทำเครื่องนะครับ เครื่องมันดูดเลนขึ้นไปมันดูดไม่ขึ้น เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าดินแถวนี้ครับ เดิมๆมาแข็งนะครับแต่เวลาตักขึ้นมาแล้วมันนิ่มอ่ะตักตักขึ้นมาแล้วมันเละเอ๊ะ ดินมันทำยากแถวนี้นะครับ แถวแถวแถวเอ่อ เขาสุกิมแถว เอ่อ ลงจากเขาระยามาทางเขากิมเนี่ยมาทางมาทางเขาคิชกูฏเนี่ยนะครับดินมันทำยาก ข้างล่างมันเละ เฮ้ย ดินเละกระเด็น เหลือก้นสระนะครับรถดำวิ่งไม่ได้ก็เลยใช้แมคโครทอยเอาเลยนะฮะ เราจะรอไม่ได้นะครับผมว่าเข้าพรรษาแล้วนะครับฝนเริ่มจะตกเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวขุดเดี๋ยวขุดบ่อเขาไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวหน้าแล้งเขาไม่มีน้ำใช้ มันดีอย่างนะครับขุดบ่อหน้าฝนเนี่ยมันมันได้น้ำเลยไง เนี่ยหน้าแล้งคือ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 หน้าฝนเต็มเลยนะฮะ แต่ทีนี้เราต้องดูพื้นที่เลยนะถ้าเกิดพื้นที่มันแฉะมากน้ำมันออกเยอะอย่างเงี้ยมันก็สู้น้ำไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าพื้นที่มัน น้ำมันออกออกเยอะแต่มันออกไม่ค่อยเยอะอะไรแหละ เครื่องดูดทันเงี้ยก็โอเคอยู่นะครับ ไอ้ดินสีม่วงๆเนี่ยไอ้ดินแดงๆเนี่ยเละมากเลย ตักกองไว้นี่ถ้าถ้ารถตัวเดียวนี่ตักตักกองไว้แล้วจะเดินเหยียบขึ้นไปนี่จบเลยนะหมดสิทธิ์เลยนะ ถ้าทอยตัวเดียวนี่ต้องต้องเปิดทางขึ้นให้กว้างๆเลยนะ แล้วก็เอาไอ้ดินชั้นล่างเนี่ยแปะไว้ข้างๆนะครับแล้วเหลือทางขึ้นนะฮะ แต่นี่เราอยู่สองคันเราก็ตักปิดหน้าเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอีกคันอยู่ข้างบนช่วยโกยอยู่แล้ว เมื่อเช้านี่มาถึงน้ำเต็มเลยโอ้เมื่อวานฝนตกหนัก น้ำตาน้ำก็ดีน้ำฝนตกอีก วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยเนี่ยอยู่จันทบุรีนี่ สองอาทิตย์เลยนะครับท่านผู้ชม ตกทุกวัน นะครับ มืดครึ้มอยู่เงี้ยเนี่ย ทั้งวันอะอย่างเงี้ยทั้งวันไม่มีแดดเดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้ มันตกแบบว่าคือแบบตกแบบไม่หนักต่อเนื่องอะคือแบบตกสู้พักใหญ่แล้วก็แล้วก็หายไป นะครับแล้วอีกพักหนึ่งก็ตกอีกอะ คือดินไม่มีแห้งอะ แดดไม่ออกเลยวันเนี้ยนะฮะ ต้องทำรองน้ำด้วยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นไม่งั้นเนี่ยน้ำมันเป๊ะปะเดี๋ยวเวลาลงไปขุดชั้นล่างแล้วมัน มันที่ยืนมันลำบากขุดแล้วมันไหล เพราะว่าน้ำมันเป๊ะปะไปหมดนะครับเราต้องทำรองน้ำไว้นะฮะทุกชั้นนะครับผม คือไม่ให้น้ำเป๊ะปะที่เรายืนขุดอ่ะเดี๋ยวมันจะลื่นและลื่นแล้วมันเละ วันนี้ว่าจะเอาให้เสร็จเลยนะครับกลัวฝนมันจะตก กลัวฝนจะตกแล้วก็ทำงานลำบากนะครับเดี๋ยวต้องมาดูดน้ำนั่งดูดน้ำอีกครึ่งวัน เมื่อเช้านี่ก็น้ำ ดูเหมือนน้อยนะครับแต่ว่าประมาณเอวอะ ดูดครึ่งวันอะ ดูดไปครึ่งวันอะ ดูดสระนาฝนก็เหนื่อยเหนื่อยดูดน้ำนี่แหละดูดกันเองนะครับคนขับไมคโครดูดเอง <laughs> ดูดขึ้นอย่างดีดูดไม่ขึ้นอีกโอ้ ดูดทั้งวันเลยผมวันนี้ดูดน้ำ อยู่กันสองคันนะครับอยู่กับกับรถขุด KOBELCO SK สองร้อย รุ่น สิบ นะครับผม หรือว่าเจ้ามาร์คนะฮะ ไม่ใช่มาร์คปรินนะ <laughs> มาร์คสิบนะ <laughs> หรือว่าเจ้า วาย เอ็น สิบห้า ตัวท็อป อยู่กับเฮียฮาร์ดนะครับ <laughs> โอ้ อันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนฟันมาใหม่นะครับพี่น้องนะครับดูนะ ฟันปีศาจนะครับผมดูอย่างยาวอ่ะ อุ้มดินได้เยอะมากเลยนะครับ เปลี่ยนฟันมาใหม่เปลี่ยนปีกข้างมาใหม่โอ้ดูอ่ะ บุงกีหนึ่งจุดอ่าบุงกีเนี่ยหนึ่งจุดสองนะครับแต่เวลาอุ้มแล้วประมาณประมาณ หนึ่งจุดสี่นะมั้ง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่นั่นแหละนะครับอุ้มเยอะๆน่ะเนี่ย อุ้มแบบเนี้ยเนี่ย บุงกีนึงเห็นคอมเมนต์ใน YouTube นะครับคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าบุงกีนึงหนักกี่ตันพี่ ผมว่าแล้วแต่ดินนะครับถ้าดินแห้งก็เบาหน่อยนะครับถ้าดินแห้งก็ประมาณตันหนึ่งถ้าดินเปียกก็ประมาณสองตันนะครับ เนี่ยดินเปียกๆแบบนี้น่าจะ ประมาณสองตันแหละ ตันครึ่งสองตันนี่แหละประมาณนี้นะครับ ถ้าดินเหนียวอีกแบบนึงนะดินเหนียวเนี่ยมันจะหนักกว่านี้อีกนึงนะ อันนี้จะเดี๋ยวออกจะเป็นดินทรายๆนะครับดินมันปูทรายๆนะครับ โดนน้ำไม่ได้ดินแบบเนี้ยดินบาบอเงี้ย โดนน้ำเละ เนี่ยเวลาปิดปากบอนะครับคือ ต้องเอาไอ้เละๆเนี่ยออกให้หมดนะครับแล้วก็เอาลูกลังดีๆนะครับเอาที่เป็นลูกลังเลยนะฮะปิดแล้วก็เหยียบให้แน่นนะครับปิดปิดจากข้างล่างขึ้นไป ต้องคัดเอาไอ้ดินเละๆเนี่ยออกให้หมดแล้วก็เอาลูกลังเราแล้วก็เอาเอาลูกลังมาปิดเสร็จแล้ว เหยียบให้แน่นนะครับแล้วก็เอาดินเละๆเนี่ยไปใส่แทนแล้วก็เอานาดินปิดทับหน้าไว้นะครับเขาจะได้ปลูกของได้นะครับ แต่ตรงหน้าบอนี่คือเป็นดินใหม่ที่เราต้องปิดบอนี่คือต้องต้องสูงกว่าดินตัวอื่นนะต้องสูงกว่าพื้นพื้นเดิมนะ เพราะว่ามันทรุดอีกนะครับมันเป็นดินใหม่ที่เราจะปิดบ่อเนี่ยนะฮะ แต่ที่นี่เอาดินแบบนี้ปิดไม่ได้นะเอาดินโกนสางนี้ปิดไม่ได้นะ ต้องเอาดินลูกรังปิดนะครับ มันอยู่มันมันแล้วแต่เขตด้วยนะถ้าเขตที่ ข้างล่างเป็นหินเนี่ยก็เอาข้างล่างปิดเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างเขตนี้เนี่ยมันข้างล่างมันเละดินข้างล่างมันเป็นทรายทราย ทรายทรายมันปูอ่ะคือมันปิดสระไม่ได้นะครับมันต้องเอาออกให้หมดแล้วก็เอาลูกรังปิดนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนี่ไหลแน่นอนนะครับไหลลงสระเขาแน่นอน ทีนี้เราก็จะเสียชื่อนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็จะพูดปากต่อปากว่าโอ้ทีมงานนี่ขุดสระถล่มทีมงานนี่ขุดสระแล้ว ปิดสระไม่อยู่ไหล <laughs> อีกอย่างหนึ่งสำคัญตรงร่องน้ำนะครับร่องน้ำเนี่ยต้องจัดแจงให้ดีนะว่าน้ำมันไหลไปทางไหนอย่าให้มันไหลลงมาปากสระที่เราปิดนะครับ แล้วต้องปิดให้มันสูงกว่าพื้นเดิม ถ้าสมมุติว่ามันทรุดเนี่ยมันจะทรุดประมาณศอกนึงนะครับ ถ้าเราปิดเสมอกับพื้นเดิมแล้วเนี่ยมันทรุดแล้วเป็นหลุมพอมันเป็นหลุมแล้วน้ำขังน้ำขังแล้วก็น้ำขังเยอะๆเยอะๆน้ำก็จะซึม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 แล้วก็มันจะพาให้ดินไหลลงได้นะครับ แล้วสุดท้ายมันก็พังลงนะครับ ยอมเสียเวลาหน่อยนะครับใจเย็นๆนะฮะตอนตอนปิดสระต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไม่เรียบร้อยถล่มเสียหายมานี่ ไม่มีใครรับผิดชอบนะครับมีแต่ตัวเรานะครับที่จะ สูญเสียความนับถือสูญเสียชื่อเสียงไปด้วย นะครับ แล้วก็บางทีเขาให้กลับมาแก้เงี้ยก็ คนเราเวลาทำงานเสร็จแล้วกลับมาแก้เนี่ยมันไม่อยากทำหรอกนะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเอ้ยมันทำเสร็จแล้วก็คือแบบมันเป็นสิ่งที่ขี้เกียจมากอ่ะคือเราทำเสร็จแล้วต้องมาแก้เนี่ยนะฮะ คนขับแมคโครนะครับผมจะบอกว่ามันเสียตรง งานใกล้จะเสร็จใกล้จะเสร็จเนี่ยมันรีบนะครับผมรีบ รีบทำให้เสร็จรีบย้ายหน้างานใหม่ครับคือคืออยู่นานเบื่อไง อยู่นานเบื่อก็เลยรีบตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะตายตอนสุดท้ายนะครับตายตอนจบนะครับ ผมแนะนำว่าตอนสุดท้ายถ้าสมมุติว่าเราเครียดเรารีบเสร็จงานเนี่ย ทำแบบชุยๆนะครับทำแบบไม่เรียบร้อยอ่ะ มันเริ่มจะเครียดทีนี้ผมแนะนำว่าให้หยุดนะครับ ถ้าเริ่มจะเครียดเริ่มจะเริ่มจะเครียดตัวเองให้ให้รีบเสร็จอ่ะ ผมบอกแนะนำให้หยุดเลยนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเราเริ่มจะเครียดเราเริ่มอยากอยากจะย้ายเต็มที่แล้วไงเราเริ่มอยากอยากจะย้ายเต็มที่เราก็รีบทำแบบชุยๆอ่ะทีนี้มันจะตายตอนจบทางทางที่เราทำมาตั้งแต่ต้นดีมาตลอดนะครับ ผมแนะนำให้กลับไปนอนแล้วกินข้าวแล้วก็ขี่รถเล่นออกไปข้างนอกก่อนเลิกงานเร็วแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับมาทำใหม่นะครับเอาให้มันเรียบร้อยนะครับตั้งแต่ต้นจนจนจบ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อันนี้ผมพิสูจน์จากตัวของผมเองแล้วก็จากพี่ๆนะครับผม พี่ๆหลายๆคนนะครับแล้วก็มามาคุยกัน เป็นเหมือนกันนะครับเขาบอกเป็นเหมือนกัน เออผมก็เลยมามาบอกเล่าใน YouTube ให้ พี่ๆน้องๆที่ขับไมโครอยู่นะครับ ให้ให้ให้ระวังตรงนี้นะครับผม ถ้าเริ่มจะเครียดเริ่มจะเบื่อว่าคือตอนตอนจะเสร็จงานเนี้ยเราเริ่มจะเครียดตัวเองเริ่มจะรีบอยากย้ายหน้างานเนี่ยมันจะทำแบบชุยๆนะครับ มันจะทำงานแบบไม่เรียบร้อยทั้งทั้งที่ตอนเริ่มต้นนี่เราทำแบบเรียบร้อยมากดีมากนะครับ มันจะตายเอาตอนจบนะฮะเพราะว่าผมสังเกตดูตัวเองหลายครั้งแล้ว หลังๆมาผมก็เลยต้องปรับตัวใหม่นะครับ นี่บอกเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ จากใจคนขับแมคโครด้วยกัน <laughs> บรรยากาศมืดมากครับเหมือนเหมือนหกโมงครึ่งอ่ะแต่ที่ไหนได้ยังไม่หกโมงดีเลยพี่น้อง ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยวันนี้ อึมครึมอยู่ตลอดเวลา สงสัยวันนี้วันนี้น่าจะไม่เสร็จนะครับน่าจะไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องทำทำเครื่องดูดน้ำไว้ก่อน ที่เปิดกระจกเนี่ยเพราะว่าเอ่อมันจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเพราะว่ากระจกมีแต่ขี้เลนกระเด็นใส่ มันก็เลยมองไม่ค่อยชัดผมก็เลยเปิดกระจกออกให้ให้ดูกันชัดๆนะครับ น่าจะได้ยินเสียงผมพูดอยู่เพราะว่าผมใส่ไมค์อยู่นะ เอ้วันนี้น่าจะไม่เสร็จนะพี่น้องน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูใหม่นะฮะ ทำหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับเละๆทำยากนะครับผม แต่ก็ต้องทำนะครับดีกว่าไม่มีงานทำ <laughs> ผมว่างั้นนะ ถึงทำยากก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำนะครับวันหนึ่งสองสามชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงก็ยังดีกว่านะ ได้เงินมาคือคือเราต้อง ต้องเลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัวนะครับ ถ้าไม่มีงานทำแล้วมันเครียดนะครับผมอยู่เฉยๆนอนเฉยๆมันเครียดนะครับ แต่มีงานทำดีกว่าไม่มีนะครับทำไปเลยนะฮะ โอ้กี่นาทีแล้วพี่น้องฝนตกหนักแล้วครับลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดเจ้าก่อน เออ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับฝากติดตามเพจให้ด้วยนะเพจหกล้อจันทบุรีนะครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ